มันน่ารักตรงนี้ก็เลยซื้อมา มันน่ารักเขาใส่กันยังไงอะ กรุงกริงกรุงกริงนี่คุณยายแถมให้มาหนึ่งลูกนะ แกให้ชิมด้วย มันกลายเป็นของที่แบบเราต้องซื้ออะยังไงเราก็ต้องซื้ออยู่ นี่แหละอยากให้โควิดหายไปเร็วๆอะเบื่อแล้วอะ โคตรน่าเบื่อเลย ชีวิตแบบ ก็คือขาไป นั่งไปแล้วก็ไม่ได้บอกเขานะว่าเอออะไรยังไงก็บอกว่า ไป พาหุรัดใช่ไหมก็เลยจ่ายให้เขาไปสิบหกบาท เพราะว่าคิดว่า นั่งจากนี่ไปสิบหกบาท เพราะว่าคิดว่ามันสิบหกบาทอะเออ แล้วขากลับเขาเก็บสิบสี่บาท อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย ก็ เมื่อกี้โบไปอาบน้ำมาแล้วนะ หลังจากที่เรา ไปสำเพ็งมานะ ก็ตอนแรกคิดว่าจะไปซื้อแค่ผ้าใช่ไหม แต่ว่าก็ได้ของอื่นมาด้วยโบรู้สึกว่ามันแบบ คนมันน้อยมากเลยอะแบบคือแบบโคตรน้อยเลย คือถ้าจะเดินจากข้างหน้าไปถึงข้างหลังอะมันนานมากเลยนะ มันต้องแบบคนแน่นมาก แต่อันนี้คือแบบเดินแบบเร็วมากโบเดินไปจนแบบถึงข้างหลังตรงที่โบที่แบบไม่เคยเดินไปถึงอะแต่ว่าแบบเดินไปถึงแล้วก็เลยเดินกลับมาแล้วรู้สึกว่าแบบ เออมันไม่มี มันไม่มีแบบ ไม่มีคนเลยจริงๆอะมันน้อยมากตั้งแต่ที่แบบเคยไปมานะ นี่อันนี้โบซื้อผ้ามานะจะเอามาติดอันเนี้ยม่านอะเพราะว่ามันแดดมันแยงมากเกินไปแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้เปลี่ยนเป็นสีขาว เพราะว่าจะเผื่อแบบจะได้แบบว่าถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันจะได้แบบสวยๆก็อันนี้หน้ากากอนามัย มันกลายเป็นแบบยังไงอะมันกลายเป็นของที่แบบเราต้องซื้ออะยังไงเราก็ต้องซื้ออยู่ดีอะนั่นแหละอยากให้โควิดหายไปเร็วๆอะ เบื่อแล้วอะ โคตรน่าเบื่อเลย แล้วนี่ก็คือ ซื้อเพราะว่า โดนน้องตกมานะคะ มันน่ารักตรงนี้ก็เลยซื้อมา อันนี้ยี่สิบบาท ถ้าเหมาโหลก็ถูกกว่านี้นะ แต่ว่าไม่รู้จะเหมามาทำไมอะเนาะ เยอะขนาดนั้น แล้วก็อันนี้น่ารักน่ารัก พอผมมันถึงช่วงนี้แล้วอะมันร้อนอะแล้วก็ช่วงนี้คืออากาศร้อนมาก ก็เลยแบบว่า เออ เอามาติดหน่อยละกัน ตัวนี้สิบบาท แล้วก็อันนี้ได้มาด้วยความมันน่ารักอะเดี๋ยวลองใส่ดูกัน เข้าไหมวะ พอใส่เขาใส่กันยังไงอะเขาจริงๆโบมันต้องคาดไปทั้งหมดนะ แต่ว่าอันนี้คือแบบคาดเป็นแฟชั่นปะหรือว่ายังไงเอาละคาดไม่เป็น ลูกสาวเอ้ยซื้อมาทำไม ซื้อมาทำไมก่อน ซื้อมาทำไมจ๊ะ งง งงตัวเอง ผมเราก็ไม่ค่อยจะมีเท่าเขาอะเนาะ ผมยังสั้นอยู่เลยอะรู้สึกว่าแบบจะตัดดีไหม หรือว่าไม่ตัด หรือว่าควรตัดไหมโบเดิน เขาติดยังไงวะ นี่เหรอ เหมือนเลย ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อะเออ น้องก็คงจะติดได้อยู่ แต่ก็จะเป็นแบบ กรุงกริงกรุงกริง น่ารักเนาะ จะใส่ยังไง ถ้าติดอันนี้ก็คือต้องแบบใส่ชุดน่ารักอะเพราะว่าจะใส่ชุดแบบไม่น่ารักก็มันดูไม่เข้าอีกอะอ๋อแล้วก็อันนี้เดินไปเจอป้าใช่ไหม ทุกคนที่ไปสำเพ็งอะต้องเคยเห็นแน่ร้านเนี้ย ร้านลูกไหนอะที่ขายเป็นที่ขายที่ป้าขายผลไม้อะที่เป็นป้าขายอะเออ จะป้าหรือจะคุณยายดีอะอันนี้คุณยายแถมให้มาหนึ่งลูกนะ แกให้ชิมด้วย หรือมันเปรี้ยวๆวะโบเคยกินไหมอะโบจำไม่ได้อะอันนี้ยี่สิบบาท แต่ลูกมันก็ใหญ่มากเลยนะเนี่ย อะไร อร่อยอ่ะ แล้วก็หมูร้าน หมูร้านป้าที่เป็น ถ้าปกตินะ ตอนที่ยังไม่มีโควิดอ่ะ คือร้านนี้คือจะแบบคนเยอะมาก เขาจะขายแบบของ อืม ปิดฟัน เขาจะขายแบบพวกของกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดรอบเขาจะขายเป็นหมูนี่แหละมั้ง แบบมันจะมีคนต่อแถวลุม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 อ่ะ signature ของป้าก็คือ ป้าจะใส่ทองเส้นใหญ่ๆอ่ะโบไม่แน่ใจว่า น่าจะใช่ น่าจะใช่ร้านนี้นะ ก็แบบอันนี้ ยี่สิบบาท ชิมดูก่อน แต่ก็มันเหมือนเยอะมากเลยอ่ะ เยอะอยู่นะ เยอะเลย อร่อยด้วย อืมเนาะอืม แล้วก็ได้ไส้ย่าง <coughs> แล้วก็ได้ไส้ย่างลงมา นี่ อันนี้คืออร่อย ก็หมดแล้วหนึ่งวันนะ จริงๆเราก็ต้องทำแผนนะ แต่ว่าเราก็หนีไปซื้อผ้าแป๊บหนึ่งว่าเดินไปซื้ออะไรแต่ว่ามันก็แบบ ซื้อของอย่างอื่นมาด้วยอ่ะ อืม อยากให้โควิด อยากให้โควิดหมดไวๆอ่ะ จะได้ไปใช้ชีวิตแบบไม่ต้องใส่แมสอีกแล้ว โคตรคิดถึงเลย ไปละ ไปกินข้าวก่อน ไปละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ไปละ บ๊ายบาย